เมื่อช่องลุงมีสาวเสียงหวานเข้ามาเล่นด้วย
ขอเสียงนะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ย วู้ฮู
สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องลุงมีเสียงผู้หญิงแล้ววู้ฮู้ดีใจเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไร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  ชื่ออะไร
เขากลัวลุงนะ
ฮัลโหลถามว่าชื่ออะไร ชื่ออะไร ไม่ตอบเหรอถามว่าชื่ออะไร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  ชื่ออะไร
ชื่อชาค่ะ
ชื่อชา
อือฮึ
โอเคน่ารักค่ะวู้ฮู้
ใจเย็นลุง
ให้มันรู้ซะบ้างว่าลุงโหด